สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้ก็มาในเมนูข้าวผัดสับปะรดค่ะ วันนี้มาบอกเคล็ดลับมาบอกวิธีการทำที่จะทำให้ข้าวผัดสับปะรดออกมาอร่อยมากๆ วันนี้ข้าวผัดสับปะรดจะออกมาอร่อยแบบเต็มรูปแบบมากๆ และจะทำยังไงมีวิธีการอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือสับปะรดค่ะ วันนี้เราใช้สับปะรดอยู่ที่ครึ่งลูกค่ะ แล้วก็เราจะเอาเนื้อออกมาจากสับปะรดค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาในส่วนของเปลือกไว้ แล้วก็จะเจาะให้เขาเป็นภาชนะนะคะ เราก็ใช้มีดเซาะๆแล้วก็เฉียงๆอย่าให้ทะลุนะคะ แล้วก็ใช้มีดอีกด้านหนึ่งเซาะแล้วก็เอาเนื้อออกมาค่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้ทั้งสองด้านค่ะ ส่วนตรงกลางก็ค่อยๆเซาะเอาออกมาเหมือนกันค่ะ แล้วก็เนื้อสับปะรดวันนี้ก็ใช้อยู่ที่ครึ่งลูกค่ะ ที่เรางัดออกมาแงะออกมาเนี่ย เราจะใช้ทั้งหมดในการผัดค่ะ เอาเนื้อออกหมดแล้วก็จะเห็นข้างในนะคะเป็นไม่เรียบ เราก็จะนำช้อนมาขูดเพื่อที่จะให้ผิวข้างในมีความเรียบค่ะ เมื่อขูดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำเนื้อในส่วนตรงนั้นทิ้งไปแล้วก็จะนำไปล้างน้ำให้สะอาดกลับมาค่ะ มันจะมีความเป็นแฉะๆ จากนั้นเราก็จะนำเป็นทิชชู่มาซับให้แห้งค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ในส่วนของเนื้อสับปะรดเราก็นำมาหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยมาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ เราจะใช้เป็นแครอท ส่วนแครอทเราก็นำมาปอกเปลือกแล้วก็นำมาหั่นเป็นลูกเต๋าเหมือนกันค่ะ หั่นเสร็จแล้วมาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ เราจะใช้เป็นหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ใช้อยู่ที่ครึ่งลูก และขั้นตอนนี้เราก็หั่นหอมหัวใหญ่เป็นลูกเต๋าเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็คือเคล็ดลับในการผัดเลยนะคะ ทุกอย่างเราจะพยายามหั่นเป็นลูกเต๋าทั้งหมดค่ะ ต่อไปมาดูในส่วนของเนื้อหมู วันนี้เราใช้เนื้อหมู เนื้อหมูก็หั่นเป็นลูกเต๋าเหมือนกันค่ะ ใช้อยู่ที่ปริมาณ100กรัมค่ะ ต่อไปกระเทียม วันนี้กระเทียมเราจะใช้เป็นกระเทียมสับค่ะ ใช้กระเทียมจีนอยู่ที่3กีบค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือมะม่วงหิมพานต์เราก็นำไปแช่น้ำก่อน 5 นาทีถึง 10 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมะม่วงหิมพานต์มาทอดค่ะ ก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยเท่านั้น เช็คปริมาณของมะม่วงหิมพานต์ค่ะ จากนั้นก็ทำการทอด ในการทอดมะม่วงหิมพานต์เพื่อนๆก็จะต้องใช้ตะหลิวนะคะ กลับไปกลับมามะม่วงหิมพานต์ก็คือคั่วอยู่ตลอดเวลาอย่าพักมะม่วงหิมพานต์ไว้เฉยๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ไปในทางเดียวนะคะ ก็คือจะไม่สุกเท่าเทียมกันค่ะ ไฟที่ใช้ก็ใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ และตอนนี้มะม่วงหิมพานต์ของเราก็ได้แล้ว เราก็จะนำไปสะเด็ดน้ำมันค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือข้าวสวยค่ะ วันนี้ใช้เป็นข้าวสวยหอมมะลิที่ไม่แฉะนะคะ เน้นนะคะ เคล็ดลับเลยต้องไม่แฉะ ต่อไปใช้ไข่ไก่อยู่ที่2ฟอง จากนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ ติดแก๊สติดไฟค่ะพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะเจียวให้กระเทียมส่งกลิ่นหอมขึ้นมา แล้วก็มีสีที่เหลืองๆสวยๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่หมูลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อหมูจะสุกค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใส่แครอทแล้วก็หอมหัวใหญ่ลงไป แครอทจะเป็นอะไรที่สุกยาก เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ลงไปก่อนค่ะ จากนั้นก็ผัดไปค่ะ ผัดไปจนกว่าทั้งสองอย่างจะสุกค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็ใส่ข้าวสวยลงไป เคล็ดลับเลยนะคะ ข้าวสวยต้องไม่แฉะ จะให้ดีเลยต้องเป็นข้าวหอมมะลิ หรือว่าข้าวเสาไห้ที่หุงแบบแข็งๆนะคะ เวลาผัดเนี่ยเม็ดข้าวนะคะ จะมีความแตกตัว แล้วก็จะมีความดีดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะคะ ในการผัดข้าวผัดข้าวห้ามแฉะโดยเด็ดขาดค่ะ และขั้นตอนนี้เราก็ผัดข้าวค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ และจะสังเกตได้นะคะว่าข้าวเนี่ยมีความร่วนมากๆ และถ้าเกิดว่าเป็นข้าวที่นำไปแช่เย็นค้างคืนไว้1คืนนะคะ มีความแข็งๆนะคะ เวลาผัดขึ้นมาเม็ดข้าวจะดีดตัวขึ้นมาเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากเลยกับการทำข้าวผัดค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันค่ะ เราจะใส่เป็นผงกะหรี่ลงไปอยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใส่เป็นซีอิ๊วขาวลงไปเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ไม่เยอะนะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน และใครที่ชอบความนัวๆของผงชูรสนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เช็คว่าเม็ดข้าวนะคะ ดีดตัวขึ้นมาหรือเปล่า มีความออกไม่ไหม้นิดนึงก็จะมีความหอมๆนะคะ ข้าวผัดของเราก็จะมีความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเม็ดข้าวเนี่ยดีดตัวขึ้นมาแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมเป็นมะม่วงหิมพานต์กับสับปะรดค่ะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อเลยค่ะ ผัดไปสักแป๊บหนึ่งเท่านั้นนะคะ จะไม่ผัดนานแล้วค่ะ แล้วนี่ก็คือข้าวผัดสับปะรดก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามด้วยผักชีค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำข้าวผัดสับปะรดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ